อิติปิโสภควาโสโสกาวิละตะจิตโตโยโสภะมาโนสเทวเกโสกัปะเตปโมเทนโตโสภะวันังนามิหังอิติปิโสภควาโสโสกาวิละตะจิตโตโยโสภะมาโนสเทวเกโสกัปะเตปโมเทนโตโสภะวันังนมามิหังเทวดา ยืนบนอากาศรศมีสว่างสวยพูดกับพระราชกุมารสาลิว่าคนแก่ชรลากินยาทิพโอสถนี้หน้าแกจะกลับเป็นหน้าหนุ่มผมงอกจะกลับดำหัวล้านผมจะขึ้นหนังเหี่ยวย่นจะเต่งตึงแกสรรพัโรคคนใดมีโรคคนนั้นย่อมดูไม่สวยงามคนที่มีทรัพย์สมบัติ เงินทองข้าวของมากแต่จะสู้คนไม่มีโรคไม่ได้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละคนนั้นย่อมงามในที่ทั้งปวงคนไม่มีโรคนั่นแหละเป็นลาบอย่างยิ่งคนมีโรคย่อมเสื่อมจากลาบทั้งปวง